คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา เอ็ม เอ็ม Black ดำที่สุดใน สาม โลก สูตรใหม่ สองพันยี่สิบสาม ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง เอ็ม เอ็ม Black เท่านั้น
คลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็มาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆเกี่ยวกับ Solar Cell นะครับ แล้วก็คลิปเกี่ยวกับการซ่อมต่างๆนะครับ ในช่อง Power My Solar Cell นะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ สำหรับที่เพื่อนเห็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสปอตไลท์นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ ผมได้สั่งมาจากออนไลน์นะครับใน Lazada นะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับใช้ไว้ใช้งานนะครับ อย่างเช่น เราจะไปใช้งานในสวนนะครับในไร่นะครับ หรือจะติด หน้ารถนะครับ หรือจะเป็น หน้ารถไถก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดที่มันใหญ่นะครับ ถ้าติดรถก็จะเป็นพวกออฟโรดก็จะดีกว่านะครับสำหรับ ตัวหน้าแปลนใหญ่ขนาดนี้นะครับ สำหรับสปอตไลท์ตัวนี้ครับที่ผมเลือกมานะครับ
Okay.
ก็จะมีในส่วนของ ข้อดีของมันนะครับที่เลือกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะไม่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าเป็นการใช้งานทางอ้อมนะครับ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นอุปกรณ์ใช้งาน เราอาจจะไปพ่วงกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าบ้านนะครับ หรือว่าข้างบ้านนะครับ หรือจะเป็นในสวนในไร่นะครับ ก็สามารถที่จะ เอาไปติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อดีของตัวนี้นะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสปอตไลท์นะครับที่ ค่อนข้างจะมีหลอดไฟเยอะนะครับ มาดูขนาดกันนะครับ เดี๋ยวผมวัดจากตลับเมตรกันดูว่าขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็มี ความกว้างอยู่ที่ สิบ เซนนะครับ สำหรับความกว้างก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับ เอาไปติดรถเล็กๆไม่เหมาะนะครับ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับติดรถใหญ่นะครับ ถ้าไปติดกับรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลอดไฟนะครับ มันก็จะมีในส่วนของหลอดที่เป็นหลอดที่เป็นจุดนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีอยู่หลายแถวนะครับด้วยกัน แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนสปอตไลท์บาร์ข้างล่างนะครับ ที่เป็นเหมือนกับโคมจำนวนสี่ชุดนะครับ อย่าง ที่จริงแล้วตรงนี้นะครับ มันจะมีแค่แถวเดียวนะครับ แอล อี ดี แต่ว่าการสะท้อนแสงของมันนะครับ ก็จะมี เหมือนกับ แอล อี ดี หลายดวงนะครับ มาติดอยู่นะครับ ก็ ก็เป็นข้อดีของมันนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ที่ซื้อมาก็ ราคาก็ไม่แพงมากตัวนี้ซื้อมาราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงรวมสองตัวนะครับ ซื้อมาก็จัดส่งอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวลอง มา test กันนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับ สำหรับสปอตไลท์นะครับก็ในคลิปก่อนผมก็ได้ test มาแล้วครับสำหรับตัวที่เป็น ตัวขนาดเล็กนะครับมา test ความสว่างแล้ว อีกรุ่นนะครับตัวนั้นก็ สว่างได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนั้นก็ข้อเสียก็จะมีในส่วนของ ที่เป็นด้านข้างมันจะมีน้ำเข้าได้นะครับแล้วก็ซีลมาไม่ค่อยดี ในส่วนของตัวนี้ดูแล้วสภาพน่าจะซีลมาดีกว่านะครับ แล้วก็ระยะยาวเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับว่ามันจะรั่วไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาต่อไฟดูนะครับว่า มันสว่างไหมครับ ตอนนี้ผมใช้ตัว power supply นะครับที่เป็น switching แทนแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีตัวปรับไฟไว้นะครับว่า จะให้เหลือไฟกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ สิบสองโวลต์นะครับก็ สิบสองจุดสาม โวลต์ก็ตีว่าใช้งาน สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วผมก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับตัว สีเหลืองนะครับตัวนี้ก็จะวัดแอมป์ให้เพื่อนดูนะครับว่ามันกินกระแสกี่แอมป์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ต่อให้ดูครับ แรกๆเลยก็ให้พันเทปไว้นะครับสักเส้นก่อนนะครับเพราะว่าเรา test กันสายมันช็อตกันนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดู อ่าครับเพื่อนผมต่อไปที่ขั้วสีเหลืองนะครับมาดูว่าหลอดตัวไหนติดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคม สี่ชุดด้านล่างนะครับติดนะครับสว่างออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสว่างพุ่งนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่มืดมากนะครับก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับตัวนี้ สำหรับตัวที่เป็นโซนสี่โซนด้านล่างนะครับตัวนี้มันจะทำให้ ไฟมัน อ่าไม่ เหมือนกับกระจายได้ทั่วนะครับแล้วก็พุ่งด้วยนะครับอาจจะพุ่งไม่ไกลแต่ว่าความกระจายของมันจะแจ่มนะครับอาจจะแสงมันอาจจะไม่เป็นเม็ดนะครับตัวนี้ช่วยได้ครับในส่วนตัวนี้ก็แสงอาจจะเป็นเม็ดบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็น point ของมัน ของ แอล อี ดี แต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่ออีกโซนนะครับเป็นโซนสีแดงนะครับที่เป็นไฟที่เป็น point นะครับตัวจุด ตอนนี้ก็จับกล้องด้วยนะครับไม่ค่อยถนัด
Oh no!
อันนี้ครับก็ตัวนี้ก็จะต่อในขั้วของสีแดงนะครับสีแดงกับสีดำนะครับมันก็จะสว่างทั้งหมดนะครับจะเป็นทั้งโคมนะครับสว่างติดหมด นะครับความสว่างมันก็จะค่อนข้างจะ พุ่งแรงนะครับตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของ point ที่เป็น point สว่างแรงๆนะครับตัว point บนนะครับที่เห็นนะครับจุดตรงนี้จะเป็นโซนสว่างของหลอดที่เป็นตัวจุดนะครับเยอะๆนะครับที่เป็นแผงด้านบนนะครับ มันจะทำให้มีจุดพุ่งได้ไกลครับตัวนี้ แล้วก็ที่เป็นแสงนวลๆด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟที่เป็นสี่โซนด้านล่างนะครับ มันก็จะช่วยแบ่งกันกระจายออกนะครับสำหรับตัวนี้ครับสามารถส่งได้ไกลครับดูแล้ว อันนี้ครับเพื่อนก็มา test ให้ดูนะครับ วิธีการต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผม test มานะครับ ที่ใช้งานมาครับค่อนข้างสว่างดีนะครับ แล้วก็หน้ามันจะใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะซีลได้ดีครับอย่างที่บอก เดี๋ยวลอง test อีกทีนะครับ ว่ามันจะทนไหมครับสำหรับตัวใหม่ๆที่ใช้งาน อ่าลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ เราวัดกระแสด้วยนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณกระแสกันว่ามันกินเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ต่อในส่วนของติดทั้งหมดนะครับ หลอดทุกโคมครับ ติดกันหมดเลยครับ กินกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ ว่าเราจะใช้แบตเท่าไหร่นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยครับ สมมุติเราตอนนี้สปอตไลท์ตัวนี้ครับ กินไฟอยู่ที่สปอตไลท์ตัวนี้ครับ กินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้ง่ายๆเลยเราไม่ต้องคิดอะไรที่มันวุ่นวายนะครับ วัตต์เวิร์ดอะไรก็ไม่ต้องคิดออกมานะครับ เราได้แอมป์ออกมาเรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ เราจะใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะใช้ยาวนานได้กี่ชั่วโมงนะครับ ง่ายๆคือ สมมติว่าเพื่อนๆต้องการใช้งานสปอตไลท์ตัวนี้ครับ เป็นเวลา แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ อาจจะเปิดติดยาวเลยครับทั้งคืน ก็
Okay.
ง่ายๆครับ เอา หนึ่งจุดสี่ นะครับ คูณกับ อ่า คูณกับ แปด นะครับ ก็จะเท่ากับแบตเตอรี่ต้องใช้นะครับ คือ สิบเอ็ดจุดสอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ สรุปง่ายๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการใช้ แปด ชั่วโมงครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ประมาณสัก สิบสอง แอมป์นะครับ หรือ สิบสี่ แอมป์นะครับ รองรับไว้นะครับ ในส่วนของการชาร์จก็เพื่อนๆก็ไปดูพวกโซลาร์เซลล์ครับ แผงชาร์จอีกทีนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปหลังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการติดแผงใช้งานนะครับ
Duh.
สมมติต้องการแบตที่จะแอมป์ไม่สูงนะครับ ก็คูณไปนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ คูณกับ สมมติว่าใช้วันแค่ สาม ชั่วโมงนะครับ ใช้ไม่เยอะก็คูณ สาม ไปนะครับ ก็เท่ากับใช้แบตเตอรี่แค่ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ ก็ซื้อแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ หก แอมป์มาใช้ได้นะครับ นะครับ แล้วในส่วนของถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้ สอง หลอดนะครับ ก็คูณ สอง ไปนะครับ สมมติอันนี้ ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็คูณ สอง ไปนะครับ ก็ต้องใช้แบตเตอรี่สำรอง แปดจุดสี่ แอมป์นะครับ ขั้นต่ำ ก็ safe safe ก็คือ สิบ แอมป์ก็ได้ครับ ติดไว้ จะได้ใช้งานได้เต็มที่นะครับ อันนี้คำนวณในส่วนของ ห้า แอมป์ สอง หลอดนะครับ แปด แอมป์ ก็ง่ายๆนะครับ มาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับการกินไฟนะครับ ในส่วนของวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าความสว่างมัน สามร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์นะครับ มันเป็นวัตต์ความสว่างของหลอดนะครับ มันไม่เกี่ยวกับตัววัตต์ใช้กินกระแสตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยผมมาวัดให้ดูนะครับ การกินไฟนะครับ ว่าประมาณเท่านี้ แล้วก็สามารถใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่ครับสำหรับการเลือกใช้นะครับ มาดูความสว่างกันอีกรอบนะครับ อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ว่าสว่างแค่ไหนครับ ค่อนข้างพุ่งไกลนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไม่ส่งไปทางนี้นะครับ มันไปแยงบ้านเขานะครับ ถ้าเป็นที่โล่งแจ้งนะครับ หรือเป็นที่มืดๆต่างจังหวัดนะครับ ก็จะสว่างมากเลยครับสำหรับสปอตไลท์แบบนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมเคยไปถามข้างนอกนะครับ ราคามันไม่ได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ซื้อมานะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เคยไปถามก็ประมาณ สามร้อย ถึง สี่ร้อย นะครับที่เขาขายกันนะครับ ก็เราซื้อออนไลน์เราก็ดูร้านเลยครับ มันมีหลายราคาให้เลือกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาฝากกันเพื่อนกันนะครับสำหรับสปอตไลท์นะครับตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามช่อง Power my solar cell ด้วยนะครับ สวัสดีครับ